นอนนอนไปเนาะอีพอเลย
สามทุ่มครึ่งเลย
บ่
สามทุ่มครึ่งแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหลครับพ่อครับ
หลานรับบอกมาโยโยอยู่นั่น
ฮัลโหล
หลานน้อยรับ
เนาะ
ฮัลโหลพ่อครับพ่อ บุญพารวยเด้อนี่บุญพารวยพ่อครับ
หือ
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ได้ยินบ่พ่อได้ยินบ่
ได้ยินอยู่
นี่บุญพารวยเด้อพ่อเด้อ
โอ้ครับผมครับผม
หัวกะว่างนี่อย่างนี่หัวกะเข้ามาบ้านนี่หัวกะมาฮอดนี่หัวกะดากหัวกะจูเพื่อนเดี๋ยวนี้
โอ้ ครับผมครับผมครับผม
เอาน่าเกลียดพ่อว่าดาก
<laughs> บ่แม่น
คนหัวกะจูเพื่อน
ผมว่า ผมว่ามันดีบ่ได้ผมว่ามันดีบ่โทรมาแล้ว
เอาบ่โทษจังไดคันผมให้สัญญาว่าโทรไปก็โทรบ่โทรได้จังไดเนาะ
ครับครับผม
บัดนี้ในส่วน อยากรู้ว่าในส่วนตัวเลขตัวเบอร์จะนี่พ่อบัดนี้
ส่วนตัวเลขตัวเบอร์นะครับ
ครับผม
ครับผมอยากให้ลงมันเขาเป็นไปแล้วครับแต่ว่าสองตัวนี่เขาแทบทุกงวดแล้วครับเขาทุกงวดแล้วครับ
โอ
โอ้
้
งวดนี้เฮ็ดไว้ไปพ่องวดนี้เฮ็ดไว้ไปครับ
แต่ผมสิบ่ทันได้จับให้หรอกเพราะว่า ผมสิลงไปก่อนเพราะว่าอยากให้เบิ่งแนวทางไปก่อน
ครับผมเท่าโค้งสุดท้ายสมมติว่า
ครับผม
ถ้าเน้นโค้งสุดท้ายบ่พ่อ
นั่น พอครับผมสิบ่มีโค้งสุดท้ายแต่ว่าผมสิให้แนวทางไปก่อนจักงวดสองงวดก่อนเพราะว่า ผมก็สิบ่ทันได้ให้ไปก่อนหรอกแต่ว่าผมอยากให้ไปก่อนแต่ว่าเป็นเลขติดไปตลอดจังซี่นะครับ
โอ้ให้เลขติดสักก่อนนะพ่อเนาะ
ครับผม
เลขหลักให้มาจับเอาบ่
ความหมายนี่เฮาให้ FC เพิ่น เบิ่งผลงานเฮาซะก่อนวันมันเถาะเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นครับครับแม่นครับ
โอ้
แต่ว่าที่ติดนี่มันสิติดผมสิเฮ็ดหางวดใหม่ผมก็ติดมันติดมาเป็น10งวดมันสิติดอยู่ประมาณ
อะ
อืม
3งวดครับ
โอ้เป็น10กว่างวดนี่สิผิดอยู่ประมาณ3งวด
ครับผม
ครับผมงวดบางหนึ่งเข้าบ่พ่อ
เดี๋ยวนี้มันสิเป็นครั้งที่17แล้วเนาะผมเขียนมาจากต้นปีว่าเนี่ย
โอ้เข้า17 งวดติดมานี่แล้วบ่
17 แล้ว ครับมันสิติดอยู่3งวดครับที่มันสิบ่เข้า
โอ้ มันหลุดไปโดนปานใดแล้วนี่พ่อตั้งแต่หลุดมานี่
ว่ามันเดินแล้วผมก็เฮ็ดมาโดนแล้วครับแต่ว่าผมบ่เคยได้ไปออกไปทางไหนหรอกเพียงแต่ว่าผมเห็น คุณป้ารวยนี่ไปวัดนั่นแน่ไปหนีเนี่ยผมก็เลยว่าเออ คุณป้ารวยเป็นใจบุญอยู่ทั่วนี่ผมว่า
ครับผม
<laughs> ก็เลยว่าอยากปล่อยออกไปหาบุญป้ารวยกันนะผมว่าผมบ่เคยออกไหนออกช่องไหนหรอกครับ
โอ้ยพ่อเป็นบุญเป็นกุศลนำกันพ่อให้เลขมา FC ถือ FC กับมาซอยเฮ็ดพญานาคก็ได้บุญได้กุศลนำกันนั่นล่ะพ่อเอ้ย
ครับ อันนี้ผมก็เห็นว่าไปยาเจ็ดพญานาคผมก็เบิ่งผมเบิ่งมาหลายปีแล้วครับเบิ่งบุญ เบิ่งมาหลายปีแล้วเบิ่งตรงนี้ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อ
ครับผมครับผม
แล้วบัดนี้ในส่วนตัว
งวดนี้มัน
เอาพ่อเว้าครับผมเว้าโลดพ่อครับ
เดี๋ยว ปล่อยผมสิปล่อยไปคือว่าเดี๋ยวนี้มันสิมีเลขอยู่ นี่สองครับ
เลขลักบ่พ่อเลขลักเลขลักบ่ครับ
ฮัลโหล
เลขลัก
ว่าในนี่แหละผมสิปล่อยไปผมสิเขียนไว้ก่อน
เอาเขียนไว้ก่อนเอาพ่อเอา
ว่าเบิ่งไปก่อน เอา
ครับ
มีสองครับมีสองครับ
มีสอง
มีสองมีหกครับ
มีหก
มีเจ็ด
มีเจ็ด
มีสาม
มีสาม
มีศูนย์เอาเขียนศูนย์ไว้
มี
ธรรมดามันต้องเอาเขียนไอ้หกเจ็ดนี่มันต้องเอาไปเอาลงตัวท้ายกันแล้วก็มีสองมีสามนี่มันจะต่อท้ายกันไหมครับ เป็นซ่องไหมครับเป็นขี้ซ่อง
โอ้มันเป็นสี่ช่อง เป็นสี่ช่องนี่ เลขมันเลขจักตัวนี่ว่านี่
มันจะเป็นเลขมันจะเป็นเลขนี้มันจะจับให้กันได้ครับ
โอ้มันจะเป็นสี่ช่องที่เป็นลักษณะนี้
ครับมันจะมีอยู่ช่องที่หายผมที่ให้จับแบบให้กระทำกระทำคิดเข้าไปเลยไหมครับ
มันจะเขียนคล้ายๆกับเลขยันต์นี่บอกว่า เลขยันต์สี่ทิศนี่บ่
ครับเขียนเอาสิครับเขียนสองเขียนสามแล้วสามอยู่ใต้ดีไหมครับเอาเขียนแบบนี้ก็ได้
โอ้เรียงลงข้างล่าง
โอ้เรียงลงข้างล่างเนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวเด้อบัดนี้
ครับแล้วสองแล้วก็สามสามข้างล่างนะครับแล้วก็ไปหกแล้วก็เจ็ดนั่นแหละ
โอ้ เรียงลงมา เรียงลงมาสามตัว
เลี้ยงลงหลังเลี้ยงลงข้างล่างครับ
จักตัวพ่อเรียงลงมาจักตัว มีสอง
เลี้ยงมามันจะมีเลี้ยงแค่สองตัวครับแล้วสองตัวก็จะเป็นคู่กันนะครับ
สองสามเอาสามต่อสองต่อสามเราเขียนตัว
เอา เขียนหกเขียนเจ็ดจังสิเลยครับมันยังไง
หกหกเจ็ดนี่ต่อกันลงมาจากสามเลยบ่พ่อ
บอครับ เขียนไม้เลยไหมสมมติ2 3แล้วก็ขึ้นไปไม้เลยไหมครับ6 7
โอ้หกหกแล้วก็เขียนไว้ใต้คือเก่าบ่
ครับผม
อ๋อเขียนไว้ใต้ครับผม
01ครับ
แล้วก็ศูนย์
ต่อมาต่อพี่เลยครับต่อข่างออกมาเลยครับต่อข่างออกมาเป็น01เง่าออกแบบเอาเก็บที่ตัวแล้วออกมาพี่เลย01
โอ้ครับผม อืม บัดนี้เฮ็ดได้บัดนี้พ่อบัดนี้
เลขโดยมากที่ออกอยู่ร่วมกันตลอดครับ
ที่สิออกอยู่ในเลขหกตัวนี่บ่พ่อบ่
แม่นครับ
โอ้ลักษณะจับคู่
งวดก้อนนี่
ครับ
งวดก้อนมันเป็นทั้งที่ครับงวดก้อนเป็นทั้งที่งวดที่ออก32 83นี่มันก็34เนี่ย
ครับผม
เดี๋ยว HDNA นะ
78 12
ครับผม
HDNA นะอย่าพึ่ง เดี๋ยว
เอางวดก้อนนี้เป็นที่ครับผมมีเราบ้าง
ครับผม
43
ครับผม
เขียนที่10
รางวัลใหม่
78
เดี๋ยวเด้อเอาลองเขียนงวดเก่าให้
เขียนไว้ตัวหน้าน่ะเขียนตัวหน้าเลย
เบิ่ง มันสิออกลักษณะใดพ่อ
บ่มันสิสับสนเอาแผ่นใหม่เลยค่ะ
อืม
เออกับแผ่นใหม่นั่นล่ะเขีย
บ่เอากระดาษธรรมดาซะนี่เนาะ
นย้อนหลังเบิ่ง กระดาษธรรมดามาเขียนเบิ่งเดี๋ยวเด้อพ่อ
เอา 34เอางวดก่อนผมเขียนเป็นตัวอย่างให้เบิ่งก่อนครับเขียนตัวอย่างเด้อ
ครับผม ตัวอย่างมาก่อนครับผม
34 34
ครับ
มา
อ่ะสามมา 34ครับ
เออ
78
3478ครับพ่อครับ
12นี่ต่อมาไว้แล้วทีแล้วครับต่อมาไว้ครับ78ต่อมาไว้ข้าง78ทีเลย
ครับผม บัดนี้มันออกลักษณะใดครับพ่อบัดนี้ครับ
มันออกลักษณะที่มันออกมันก็ออก
แปดมันออก83กับ 32
32 38 83นะครับ
โอ้นี่ครับมันออกทะแยงตัวนี้
มันออกร่วมกันนะครับนี่ช่วง38นี่มันออกร่วมกัน
มันออก
แต่ว่า32มันออกมาใส่1กับ2นะครับ
ครับผมโอ้
บ่มันออกเรื่อง
มันออกทะแยง
ที่มันออกเรื่อง ที่มันออกร่วมกันอยู่นี่มันที่เป็น ผมนับเบิ่งอยู่นี่มันก็อยู่ประมาณ14งวด
ครับผม มันจะเป็นลักษณะนี้นะ
เขียนลงไปสมมติเราเขียน34มาครับ
ครับผม
ต่อดากกันลงมา
ครับ
78นั่นแหละ
ครับผม
บาท12ผมจะว่าไว้เอาจะว่าไว้ตรงขามกันคือว่าขางนี่จะไปรับขาง7กับ8เนี่ย12เนี่ย มันก็ออก32 83นั่นสิครับ
โอ้ครับผม
งวดที่42มันก็เป็น45นั่นสิ89
ครับผม
23นั่นสิมันก็ออก83 42ครับ
โอ้
นี่คือตัวอย่างมันเป็นมาครับผมจะบอกว่าเป็นตัวอย่างไว้
ครับผมครับ แล้ววันนี้พ่อ
แล้วงวด17นี่ก็คือกันงวด 17มันเป็นจังซี่นะครับงวด17
ครับผม ครับ
17เป็น7 3 7 8นี่จ้ะ12นี่จ้ะ
ครับผม
56 แต่มันออก17นำกันเมื่อกี้นะครับ
โอ้มันเป็นเลขที่ อ่ามันสิเลขเฮามาจับเอาแม่นบ่พ่อ
วิ่นเอา
แม่นครับแต่ผมบ่ทันจำให้ดอกแต่ว่าผมสิให้ลงไปก่อนว่างวดนี้มันเป็นจังได
ครับผมให้เบิ่งซะก่อนเนาะ
แต่ว่ามันเดินดีมาตลอดแล้วครับ
โอ้
พอมีตัวเด่นไหนบ่ครับบ้านนี้
มีเด็ดเม็ดเดียวให้บ่พ่อ
แต่ว่าวิ่งจริงๆนี่วิ่งจริงๆตัววิ่งนี่ ตัววิ่งสิบ่มีพลาดเลยครับบ่พลาดเลย
นี่ล่ะมันสิได้จับไงก็เก้าพ่อ
เอาวิ่งตัวใดพ่องวดนี้ลองมาเบิ่งดู ระหว่าง2 6 7 3 0 1นี่พ่อ
วิ่ง2กับ3ครับ
วิ่ง2กับ3นะมันก็ง่ายขึ้นตัวบัดนี้พ่อเอ้ยบัดนี้
ครับผมเอาผมจะบอกตัววิ่งสมมติเลยก็ว่าผมจะบอกตัววิ่งไปเอาคุยเขาคุยกันก่อนเนาะ
ครับผมครับ
สมมติว่าผมวิ่ง7กับ8เนี่ย
ครับผม
มันออกที่8ครับ
ครับผม
ผมวิ่ง5กับ6นี่มันออก6 7ครับ
ครับผม
ครับ
วิ่ง9กับ0วิ่ง9กับ0นี่มันออก09นี่ครับงวดที่2มันออก09
ครับผม
ผมวิ่ง2กับ3นี่ มันออก12ออก06ครับ
อืม
สองตัวนี้เด่นทั้งสองตัว
ผมวิ่ง7กับ8นี่มันออก18วิ่ง7กับ8นี่มันออก17ออก6 6 1ครับ ที่เป็นแบบนี้ครับ
อืม ครับผม อันนี้คือ สถิติย้อนหลังเนาะพ่อเนาะลักษณะการออก มันสิออกลักษณะนั้น
ครับย้อนหลังครับย้อนหลัง
ครับผม
กระทั่งที่ฟังเบิ่ง
ถึงเฮ็ดมาจังซี่ผมก็บ่คือดอกว่ามันสิเป็นไปได้หรือบ่เป็นไปได้แต่ว่ามันเป็นจังไดล่ะ
ครับ
อาลังเดียวว่าสิแม่นบ่ก็แม่นทุกเที่ยวนะครับ
ครับ
ครับผม
แสดงว่า2กับ3นี่เด่นทอกันเนาะพ่อเนาะ เพราะว่าตามที่ฟัง
ครับ 2กับ3เป็นเท่ากันครับ
ครับเด่นทอกันเพราะว่าตามที่ฟังมานี่ก็คือ
อืม
คือหมด
หมุนออก
มาได้ทั้งสองตัว
แต่ว่าเราว่างเลขออกนำกันครับสี่ตัวเลยเราว่างออกนำกัน
อืม
เพราะว่ามันออกนำกันดูนะครับ
ครับผม
มันออกนำกันดูครับ
ครับ
วันนี้มันก็ออกนำกันด้วยครับ83นี่
ครับผม
มันก็ออกนำกันได้งวดที่แล้วมันก็ออกได้คือว่ามัน3 4 7 8นี่ครับ
ครับผม
มันก็ออก83 32
ครับผม
เพราะว่าวิ่งหางวดนี้ให้วิ่ง4วิ่ง3กับ4
ครับผม งวดงวดนี้บ่
ระวังเลข
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
ระวังเลขงวดนี้ว่าถ้าออกนำกัน ถ้าออกนำกันได้ผมก็ว่ามี1มี2มี3มี6
โอ้งวดนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม เป็นไปได้ฮอดมันสิเป็นไปได้แบบที่ว่า36 61ไปจังซี่ครับมันสิเป็นจังซี่
ครับผม
สวัสดี
เอาเราวงผลงานก่อนครับมันสิเป็นไง
ครับผมครับเดี๋ยวจังใดก็สิ เว้าสู่ FC ฟังจังพ่อเว้าสู่ฟังนี่แหล้วเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่า10มัน10อยู่นี่ผมนำมัน16งวดเลยครับมันผิดอยู่3งวดตัวนี้ครับมันบ่เข้านะ
ครับผม
เฉพาะเลข2ตัวนี่เลยครับ
ครับผม
ถามแม่แน่ตกลงกัน
ที่ทวนมาแต่ที่แรกนี่ผมว่ามัน
สองกับสาม
ตรงไหนคือมีสี่
ปีนึงมันผิดบ่เกิน2งวดกับ3งวดครับ
ครับผมครับปีนึงน่ะ
ครับผมเลขวิ่ง
เอาง่ายๆว่าปีนึงบ่ผิดฮอด3งวด เฉพาะเลขวิ่งแม่นบ่ว่าเฉพาะเลขวิ่งเนาะ
ครับ
หรือว่าในตารางทั้งเบิด
เฉพาะเลขวิ่งครับ
โอ้เฉพาะเลขวิ่ง
แต่มันก็ออกน้ำกันนี่ออกพอมันออกน้ำกันหลายงวดเหลือเกิน
ครับผมโอ้แปลว่าเดินดีมาก
ที่มันออกน้ำเราออกน้ำกันนี่ผมสินับเบิ่งให้ฟังก็ได้
ครับผม
เฉพาะเลขงวดนี้ออกน้ำกันได้
ครับ
แต่เป็น4ตัวออกน้ำกันนี่มันสิออก1 2 3
ที่
4 5 6 7 8 9 10
ครับ ครับ
11 12งวดครับเฉพาะออกน้ำกันได้เลข4ตัวเฉพาะออก้น้ำกันเนี่ย
โอ ครับผม โอ้แปลว่าเดินดีมากๆครับผม
15เดินดีมากๆเลยครับแต่ท่านผมบ่กล้าโทรไปหาหรอก
ครับผมครับ เอาบัดนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของ FC ว่าเพิ่นสิพินิจพิจารณาจังไดแล้วบัดนี้เนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยว
ครับผมครับผม
พ่อ
ลงไปก่อนก็เลยครับเพราะท่านได้นี่หรอกครับลงไปก่อน
ครับผม
อันมันเข้า มันเข้าปั๊บงวดหน้านี่
ที่มีจับคู่ให้พร้อม
ผมก็ดี หลังเลขออกผมดีโทรหาเลย
ครับผมครับครับพ่อครับ
ครับผม
พ่อ
ครับผม
แล้วตัวเลขนี้ เล่นได้ วิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างบ่ครับหรือจังได
มันเป็นบนล่างครับ
โอ
ชุดนี้เป็นบนล่างเนาะครับเนาะ
้ เป็นชุดบนล่างเนาะพ่อเนาะ
เลข6ตัวนี่ออกน้ำกันมันจะเป็นบนล่างเลยครับ
ครับ
อืม
มันออกน้ำกันนี่บางครั้งมันออกน้ำกันเลยครับตั้ง8 3 4 2นี่มันออกน้ำกันเบิดเลยเลยครับ
ครับผม
ก็คืออยู่ในหกตัวนี่แหละ
เดี๋ยวมันก็ถือที่พร้อมแล้วก็ถือที่พร้อมครับเพราะมันว่าบ่ถือ
ครับผมครับ
ครับอยู่ในหกตัวนี้จับเอาเลยเนาะพ่อเนาะ
อืม
ครับจับได้เลยครับ2 3นี่เห็นต่อท้ายก็ลงมาครับ6 7นี่0 1เอามาไว้ข้าง6กับ7ครับ
ครับ ครับผม
แต่มันว่าออกน้ำกันมันจะออกไปได้ดิมันจะเป็น6 1ไปยังทีละครับ7 1ไปยังทีละ
ครับผมอืม
อันนี้มันจะเป็น0 2 2 0ไปยังทีละครับ0กับ1เนี่ย
ครับผม
ครับ
ว่าเพิ่นว่านี่คิดมักคู่ใดบ่พ่อลองเว้าดูส่วนตัวพ่อเด้อบ่แม่นว่าอยู่ในสูตรส่วนตัวพ่อคิดมักคู่ใด
มัน มันเป็นยังไงบุคคลโทรศัพท์มันอย่างผมฟังบ่ถนัดปานใดมันอย่างนั้นรั่วๆจังหน่อยครับ
โอ้ ว่าเพิ่นในส่วนตัวพ่อนี่เนาะ งวดนี้เนี่ย
ครับผม
ขึ้นมักคู่ใดพ่อเอ้าสมมุติว่าขึ้นมักในใจพ่อนี่ล่ะแต่ว่าบ่แม่นว่า เฮาบ่จับคู่ดอกแต่ว่าหมายถึงว่าส่วนตัวพ่อเองคันแม่นสิเล่นคู่ใด
ว่าเพิ่นมักงวดนี้ผมกันมักผมก็สิเป็น16 61เป็นสิล่ะ
โอ้
02 20
ครับผม
03
อืม
03 30 31 13นี่ครับ
ครับผม16
36 63แค่นี้แหละครับ
16 16 02
ครับ ครับ
20 03 30
ครับ
แล้วก็ตัวใดอีกคู่หนึ่งพ่อ
3113
11331
ก็
3113
30 03 31นี่ครับ31จ้ะ
โอ
36ค้รับ
3
36
ครับ
อ้าว
31ตัวหนึ่ง
3
บ่ตัว31บ่กลับมีแต่36บัด
3663
อืม
ครับ
ครับผม
แต่ว่าถ้าออกน้ำกันระวังคันเลขสองมากกว่านี้ผมก็อยากมันเป็น2772ไปกันล่ะ
ครับผมโอ้ถ้าสมมุติว่า
เพราะว่าเลข เพราะว่าสี่ชุดนี่มันชอบบอกน้ำกันไหมครับสี่ตัวอยู่วงกลมอยู่ในวงกลมมันออกน้ำกัน
ครับครับผม ครับผม อืม ระหว่าง26 37นี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืม เอา
26 37ระวังมันออกน้ำกันก็คือเป็นตัวนี้แหละครับ
ครับผมครับ เอาครับ
แต่มันออกน้ำกันสี่ตัวมันออกดูซะเหลือเกิน แต่ว่าที่ผมจำไว้จริงๆมันที่เป็น มีหกมีสาม
ครับ
มีสองมีหนึ่ง ชุดนี้แหละครับมันจะออกน้ำกัน
โอ้ มีหก
2
12 12 36นี่ครับ
โอ้1 2 3 6คันสิมาน้ำกันอยู่ประมาณนี้
มันออกน้ำกันครับมันออกน้ำกันงวดก้อนมันก็ออกน้ำกันครับ
โอ้
งวดก้อนมันก็ออก2347นี่
โอ
มันออก 32เลยเลยครับ
้ ครับผมครับ เอา
งวดก้อนนี่ก็23 2347
ครับ
แต่มันออก23เลยครับนี่คือมันออกน้ำกัน
อืม ครับผม เอาก็ถือว่าชัดเจนเนาะพ่อเนาะ
งวด94นี่งวด94 14นี่มันจะเป็น4589 4569มันออก94ไหมครับ สี่ตัวนี่ระวังให้ดีที่สุดครับ
อืม ครับผม
งวด83นี่ก็34
3261เนาะพ่อเนาะเลขเหมือนเนาะ
34 34 3458มันก็ออก83ครับ
อืม
เก่งอยู่ครับบนฟ้ารวยครับเก่งอยู่
ครับ
ศูนย์นี่
ครับผมครับ
เอาจะนี่เนาะครับเนาะร่วมมือเนาะครับเนาะ
ครับผมครับขอบคุณพ่อหลายๆครับผมที่ให้แนวทางทีมงานกันเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ฮะโชว์ FC เห็นตัวมาเว้าสู่ FC ฟังหั่นตัว บัดเบิ่งไอ้เฮ็ดลูกศรชี้ไปนี่นะจักบาทได้มัน
เอา เอาให้ชัดๆจักหน่อย
เอาให้มันชัดๆจักหน่อยเนาะลูกศรชี้มานี่วับวับ
คุณพ่อ
วับวับวับ
คุณพี่เสรี ใช่ล่ะ คุณพี่เสรีว่าอิหยังนี่
ว่าอิหยังเนาะ
มื้อนี้เลขลาวผมได้964 500คูณ500แล้วก็ได้สองโต200เดี๋ยว วันจันทร์เดี๋ยวผมจะโทรบอกแนวทาง
ครับผม
บัดนี้งวดพิมพ์มาอีกว่าตำไทยงวด16เดี๋ยวผมโทรบอกครับแอด
โอ้พ่อได้ก่อน
คุณพี่เสรีนี่ล่ะเอาแสดงว่าเลขลาวแตกสามโตมตัวนี้
เพิ่นมีเบิด คุณพี่เสรีได้เลขเล่า แตก3ตัว500คูณ 500 นะมันเป็นจังซี่ล่ะความหมายไอ้ปู่หยังก่อน
โอ้
ผู้กระแต
ผู้กระแต
ปู่ผู้กระแตคันค่อยคันนะเอามาลง YouTube เป็นหยังคือมาแล้วแท้ๆแท้ว่าเนาะ
ต่อไปสิบ่ได้จังซี่บ่
เพิ่นถือกอยู่ดีๆคันข่อยเอามาเว้าสู่ฟังหมู่ฟังข่อยอยากให้หมู่ได้นำไอ้เรื่องของเรื่อง
ครับ
แม่รับรวดบัดนี้
เป็น
จักว่าสิเฮ็ดจังได
น้ำลงทุนน้ำเพิ่นบ่คือจังไดคือสิเป็นไปจังซั่นเป็นไปได้
ผู้ใดลงทุนนำเพิ่น
ว้ายก็ลงจักหน่อยอยู่ดิ
นั่งอยู่นี่แม่นเบิดเลย
บ่ ไม่โอ้ยอย่าไปลงเสื้อน้ำเพิ่นแหมเที่ยรุ่นเฮาเป็นผู้นำเสนอเฮาเสนออย่างเดียว
เอา
อย่าไปหาซื้อน้ำเห็นบ่ข่อยนี่
เนาะ นี่ บ่
ข่อยก็ยังตามน้ำอยู่20 บาทอยู่ โอ้ยข่อยก็เบิดแนวสิเว้า
โอ้ยเนาะ
เอา แล้วว่าเป็นหยังทั้งลูก แซวกับปานนั้นเนาะหาโจ้บัดนี้โจ้เรียกเฮาอธิบายสู่กันฟังเอา
เอา
ฮะ คนมีโชคอธิบาย
อึ๊บเอาบาทนี้เนาะของพ่อเซียนร้อยเอ็ดนะครับ
ครับผม
ของเพิ่นสิลักษณะเป็น เลขหลักเลขติดแล้วก็ให้ไหม
ตำลงนะคะ
จับ นะครับมาจับ เลข6ตัว นะครับ ทางคุณพ่อเซียนร้อยเอ็ดเพิ่นสิเฮ็ดมาเป็นตารางลักษณะจังซี่ครับ แล้วก็ ให้เอามาวิ่นกันนะครับมาจับ สำหรับงวดนี้เนาะตัวนี้ก็คือได้ทั้งบนทั้งล่างครับในตารางนี้ได้ทั้งบนทั้งล่างเลย ครับงวดนี้นี่มี2มี6มี7มี3มี0มี
หงายขึ้นนะ
1 นะครับ ตัวที่ เด่นสุดซ้ำกันมี2กับ3ครับแล้วก็ล่องลงมากก็คือสิเป็น6กับ1ครับ มานี่ก็เลย ตรงนี้ครับพ่อเซียนร้อยเอ็ดเพิ่นบอกว่า มันสิประมาณ3 2 6 1นี่แหละ นะเน้นๆให้มาจับใส่กันเบิ่งครับ คุณพ่อเพิ่นว่าสิบ่จับให้เด้แต่ว่า
เราก็บ่จับดอกเราขึ้นมากเราขึ้นมาก
เราว่าจับให้ดอกเนาะ บอกเอาเราขึ้นมาก่อนบ่
เราขึ้นมากคือ
อ๋อเราว่าจับคู่ให้เด้อครับเด้อแต่ว่าเราขึ้นมา
เราขึ้นมากเราบ่ได้จับคู่ให้ดิ
<laughs> อันนี้คือ
เอายกขึ้นสูงหน่อย
บอกเห็นบ่
เห็นค่ะ
เราขึ้นมากระซื้อเนาะอันนี้คือตัวที่ทั้งคุณบอเซียนโรเอ็ดเป็นขึ้นมักครับ16 61 20 02 03 30 31 13นี่บ่เอาเนาะ13บ่เอาครับเลข
อืม อืม
เลขคิเร
อืม
13เป็นเลขคิเร นะครับแล้วก็3663นะครับก็จะประมาณนี้ครับผม
ประมาณนี้
ครับ
คันแม่นเป็นลงทุนก็สิลงทุนอยู่ประมาณนี้
ครับ2กับ3เนี่ย ถ้าบ่มาน้ำกันนี่ ต้องมาตัวหนึ่งแน่นอน2กับ 3นี่
อืม คันบ่จับคู่ออก
ครับถ้าบ่จับคู่ออกก็สิต้องมาตัวใดตัวหนึ่งระหว่าง2กับ3อาจสิเอา 2มาจับใส่6
อืม
2ไปจับใส่1หรือจับใส่ตัวใดก็แล้วแต่ครับ
ครับผมครับ
เพราะว่าเท่าที่ฟังคุณพ่อเพิ่นอธิบายเอาเว้าประวัติย้อนหลังให้ฟังเมื่อกี้เพิ่นให้วิ่ง2ตัวเด่นๆมาเนี่ย จับคู่ออกก็มี
ครับผม
เนาะแล้วก็
ครับ
มาตัวเดียวก็มีคือกันนะครับ
โอ้ครับผม
ก็ถือว่าชัดเจนอยู่หรอกเพราะว่าเมื่อกี้เสียงคุณพ่อเว้าก็ชัดอยู่เนาะ
โอเค อ่ะบัดนี้ก็ถือว่าชัดเจนแล้วเนาะบัดนี้เฮาที่ต่อไปอีกสายหนึ่งกำลังรออยู่ เซียนบุรีรัมย์
เส้นบุรีรัมย์บ่อ๋อ
แม่น มื้อนี้นะโทรมาบอกว่าเฝ้ามาเฝ้าโทรมาติดต่อมาเพราะว่าหลังจากที่ให้ตัวเลขมาแล้วที่ฟันตัวเลขมาแล้วนี่ฝันประกอบเลยฝันประกอบเลยทันที
หลังจากที่ปล่อยแนวทางมา
แม่น
โอ
ฝันประกอบ้แล้ว
Stop
งวดนี้นี่
Stop เปิดใหม่
บ่ถือจะลักหัว
เพิ่นว่า
ค่อยนี่ว่า
<laughs>
เออ
เซียนบุรีรัมย์เขากระโดง
เขากระโดง
แม่นเซียนบุรีรัมย์สายตรงจากเขากระโดงเลย
เขากระโดงเนาะ ครับซึ่ง เข้ากับลงไปแล้วคลิปหนึ่ง
ครับ
ครับสำหรับแนวทางของเซียนบุรีรัมย์บ้านนี้เพิ่นสิมาเน้นมันว่าบ้านนี้
ครับ อืม
เพราะว่าฝันประกอบเรียบร้อยแล้ว
ครับผมเพิ่นฝันประกอบแล้วเพิ่นสิเน้นยังอยู่คงที่ตัวเก่าวะหรือสิมีเพิ่มมาจังไดมีการพลิกแพลงจังไดในส่วนตัวเลขแนวทางของทางส่วนของ
ครับ เซียนบุรีรัมย์
ครับผม อ่ะเดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันในคลิปหน้าครับพ่อพี่น้องครับ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ เอาซ้ำนี่เนาะ
ครับ
พอหอมปากหอมคอเอาขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับ
ขอบ คุณครับ